สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่มาชมที่ดินแปลงสวยนะครับ แบ่ง แปลงนี้แบ่งแปลงละสองร้อยตารางวานะครับอ่าเนี่ยครับแปลงนี้เลยครับแปลงนี้เลยนะครับนี่ เนี่ยครับ clearing เรียบร้อยนะครับต่ำกว่าถนนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนประมาณนี้ครับ อ่านะครับอ่าติดติดคลองส่งน้ำนะครับนี่ คลองส่งน้ำเลยนะครับอันนี้จะเป็น อ่าฝั่งนี้จะเป็นซอย คลองหกฝั่งตะวันตกซอยห้าสิบเจ็ดนะครับเข้ามาจากปากซอยคลองหกซอยห้าสิบเจ็ดเนี่ย <coughs> ประมาณหนึ่งกิโลเศษๆนะครับกิโลนิดๆนะครับแล้วก็ด้านหลังฝั่งนี้ก็ติดคลองส่งน้ำเนี่ยครับเนี่ยคลองส่งน้ำเหมือนกันนะครับเข้าออกสะดวกครับติดถนนลาดยางนี่เลยครับนะครับน้ำไฟไม่ห่างนะครับน้ำไฟถือว่าพร้อมเลยก็ได้นะครับไม่ห่างมากนะครับ เนี่ยครับ นี่นี่เนี่ยเนี่ยเสาไฟนะครับอันนั้น สาธารณะอยู่แล้วถนนเส้นนี้นะครับต่อขยายไม่ยากเลยครับนะครับอ่านะครับสนใจทักมา inbox มาครับนะก็ติดต่อทีมงานเราก็ได้นะครับนี่นะครับสวยงามตามท้องเรื่องจริงๆนะครับดูฝั่งนู้นนะครับอืมแปลงละสองร้อยตารางวาครับนะอ่าตารางวาละ หกพันห้าร้อย บาทนะครับหรือว่าหนึ่งล้านสามแสนบาทนะครับอ่าสามารถแบ่งชำระได้ครับ นะครับเงื่อนไขอะไรมาคุยกันนะครับนี่ครับอ่านะครับ นี่ครับแปลงนี้เลยนะครับนี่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 ที่เห็นเห็นนี่เลยครับเคลียริ่งแล้วเนี่ยครับ อ่าเหมาะมากครับสวยงามจริงๆครับอ่าไม่ไกลนะครับไม่ไกลจากราชมงคลนะครับอ่าห่างรังสิตรังสิตนครนายกก็ประมาณสักสิบกิโลเศษๆนะครับสิบกิโลนิดๆนะครับ โอเคนะครับสิบ สิบกว่ากิโลนั่นแหละนะครับดูนะครับนั่นวัด นะครับใกล้แหล่งชุมชนเลยนะครับนะนะครับเห็นไหม นะครับไหนนี่นะครับอ่าลองดูครับนี่ครับ น้ำไฟไม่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 ต้องห่วงครับเพราะอยู่ต่อขยายได้ง่ายๆเลยครับเนี่ยครับ นะครับ นะ โอเคสวยงามตามท้องเรื่องจริงๆครับแปลงนี้นะครับอ่าเหลืออยู่หกเจ็ดแปลงแล้วนะครับนะอ่าแปลงหน้าจะราคา สามร้อยกว่าตารางวานะครับแปลงหน้าสุดนี้นะครับก็จะเป็น เจ็ดพัน กว่านะครับอ่าหลังจากนั้นก็แปลงละสองร้อยตารางวาก็ หกพันห้าร้อย นะครับก็แบ่งแปลงละสองร้อยตารางวานะครับ อ่าเนี่ยน้ำนะครับประปา นะครับจอแล้วนะครับนี่นี่นี่ นี่นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็ไฟเอ่ยนะครับต่อขยายได้นะครับเผลอๆฟรีด้วยนะครับ เอนะครับรีบจับรีบจองรีบทักมาครับจองไว้ก่อนนะครับแล้วก็มาโอนกันนะครับ แบ่งผ่อนชำระได้ครับแบ่งชำระได้นะครับไม่ไม่ไม่ก็สดสดแต่แบ่งแบ่งชำระได้นะครับสามสี่งวดสามงวดนะครับก็มาคุยกันนะครับโอเคครับสนใจทักมาครับสวัสดีครับ